เห็น นี่ เขานำเสนอกันแล้วนะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องของคุณเบียร์
อ๋อ
คือเรื่อง มันกลับมาอีกรอบหนึ่งเป็นภาคสอง คือภาคแรกเนี่ยเพจต้นเรื่อง ลักษณะไปบอกถึงขนาดว่าพูดกันตรงๆมีเพศสัมพันธ์ กับชายคนหนึ่งซึ่งแฟนเขาก็อยู่ด้วย
เป็นแฟนของเพื่อนคุณเบียร์ค่ะ
แต่ก็ปรากฏข้อเท็จจริงว่าไม่จริง ไม่จริงถึงขนาดนั้นแน่นอน
ไม่ถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์
ที่กรณีของคุณแอน
ค่ะ
บอกล่าสุดก็คือก้มลงไป ขณะที่คุณเบียร์กำลังอยู่ตรงระเบียงนั่งอยู่
ลักษณะโค้งตัว ค่ะ นั่งอยู่
แล้วฝ่ายชายเนี่ยก้มลงไปและเขาออกมาเห็น
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อันนั้นจบไปในภาคนั้นแต่ดูเหมือนว่าเรื่องมันจะกลับพลิกออกมาให้สังคมอย่างที่บอก เนื่องจากกรณีน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เธอต้องแลกกับชื่อเสียง อันที่ต้องยอมรับน้องไป ถ้าเป็นกรณีของนายกนายขอต้องยอมรับว่าสื่อโดยทั่วไปก็จะไม่หยิบยกเอามานำเสนอหรอก จริงๆก็มีนะหลังๆเนี่ย มีเหมือนกันแต่เอาเป็นว่ากรณีนี้ เมื่อวานนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานนี้เพจที่ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวนะเพจเจ้าคุณพระโรส
ต้นเรื่อง อ้าวไม่ต้องเอ่ยชื่อดีกว่า
ย่อเป็นแบบนี้อ่ะนะคะก็ออกมาโพสต์ความคืบหน้าบอกที่หายเงียบไปเนี่ยไม่ใช่อะไรเครื่องจักรมันยังทำงานอยู่นะจ๊ะเสร็จแล้วก็โพสต์เป็นคลิปเสียงค่ะคลิปเสียงที่เป็นบทสนทนาของคุณเบียร์คุยกับคนใกล้ชิด โดยก็มีการถามกันนั่นแหละค่ะว่า พูดกันว่าอะไรแล้วมีอะไรมากกว่าการจูบไหมอย่างนี้เป็นต้น
ก็แปลว่ามีจูบเหรอ
ลองฟังคลิปแรกกันดูก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้มีปล่อยออกมาประมาณ 2-3 คลิป
แล้วคลิปแรกยังไงนะเป็นเสียงอะไรยังไง
คลิปแรกเนี่ยเป็นเสียงคุณเบียร์คนเดียวคุยกับปลายสายคนนี้ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่งคุณเบียร์เนี่ยเรียกว่าพี่แล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณว่าได้บอกกับพี่แอนไปพี่แอนก็คือแฟนผู้หญิงอะค่ะที่ไปเห็นแฟนผู้ชายตัวเองกำลังโค้งตัวอยู่คุณแอนนะคะ บอกเบียร์บอกกับพี่แอนว่าพี่แอนเบียร์ไม่ได้ตั้งใจมาทำอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะ แล้วณตอนนั้นพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยหนูเห็นพี่เขาทะเลาะกันก็คือฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงพี่แอนกับแฟนเนี่ยทะเลาะกันหนูรู้สึกแย่หนูก็เลยเรียกพี่แอนมาคุยกันว่าหนูรู้สึกแย่แต่เรื่องมันเกิดไปแล้วมันไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แล้วช่วงหนึ่งของบทสนทนาในคลิปเนี่ยค่ะปลายสายก็เลยถามว่ามันมีอะไรมากกว่าจูบไหมซึ่งคุณเบียร์ก็ตอบว่าไม่มีไม่มีไม่เคยแอบทำอะไรแบบนั้นเลยแล้วก็บอกว่าทุกครั้งเวลาที่ไปนอนค้างที่เนี่ยหนูนอนข้างนอกตลอด
เอาฟังไหม
ค่ะ
เบียร์บอกพี่แอนว่าพี่แอนเบียร์ไม่ได้มาตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยแต่แรก เลยนะ แล้ว ณตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ หนู เห็นพี่เขาทะเลาะกันน่ะ หนูก็รู้สึกแย่หนูก็เรียกพี่แอน หนูเรียกพี่แอนมาคุยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ว่าหนูอะรู้สึกหนูก็รู้สึกแย่เหมือนกันก็คือมันเกิดไปแล้ว หนูกลับไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้
มีมากกว่าจูบไหม
ไม่มี
อืม
ไม่มี เราไม่เคยแอบทำอะไรอย่างนั้นเลยแล้วก็ทุกครั้งถ้าเกิดจะค้างหรืออะไร หนูนอนข้างนอกตลอด
แล้วยังไงต่อ
ในเวลาต่อมาก็มีคลิปเสียงที่2ที่เพจนี้เอามาเปิดค่ะ
คือ
แต่คราวนี้ บทสนทนามี3คนก็คือปลายสายที่คุณเบียร์เรียกว่าพี่แล้วก็มีตัวคุณเบียร์และมีฝ่ายชายค่ะ ซึ่งทำให้ฝ่ายที่เป็นปลายสายเนี่ย ก็ตกใจว่าอ้าวแล้วอยู่ด้วยกันเหรอ ไหนตอนแรกเบียร์บอกว่าจะไปกับแก๊งเต้นไง ฝ่ายชายก็เลยพูดขึ้นมาว่า
ไม่เดี๋ยว ต้องนึกย้อนกลับไปตอนที่เคยมีแชทกับคุณแอนอ่ะ
ค่ะที่บอกว่าหนูจะอยู่ห่างแล้ว
ที่ฝั่งนั้นเขาก็บอกว่าช่วงนี้ให้ห่าง
ค่ะช่วยห่างให้พี่หน่อยนะ
แล้วเบียร์ก็รับปากในแชทนั้นไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ว่าห่าง
ค่ะ
อันนี้เท่าที่หรือมันเกิดขึ้นก่อนหรือยังไง
อันนี้น่าจะหลังละเพราะว่ามีการอธิบายกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไงคะ
แล้วยังไงต่อ
ก็เลยมีคลิปเสียงว่าอยู่ด้วยกันจริงก็มีเสียงฝ่ายชายเพิ่มมาอีกคนนึงอยู่ในคลิปเสียงนี้บอกไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift ในโรงภาพยนตร์มา
อ๋อก็มีฉายคอนเสิร์ตในโรงหนังไง แล้ว
ฝั่งปลายสายเขาก็เลยบอกว่าอ้าวแต่เบียร์บอกว่าเบียร์จะไปปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนไงปรากฏว่าคุณเบียร์กับฝ่ายชายก็เลยตอบว่าใช่ไปมาแล้วแล้วก็เนี่ยผมไปรับมาก็มาดูคอนเสิร์ตเนี่ย
ไหนสักฟังไหม
ค่ะ
ว่าหนูยอมรับว่าคนคือหนู
ผมด้วยพี่
แล้วคืออยู่ด้วยกันเหรอเนี่ย
ถ้าอยู่ด้วยกันตอนนี้
ใช่อยู่ด้วยกันพี่
ทำไมถึงอยู่ด้วยกัน
ผมไปดูคอนเสิร์ต เทเลอร์เขาเรียกว่าอะไรคอนเสิร์ตในโรงหนังกับเบียร์มาเมื่อกี้พี่
แต่เบียร์บอกพี่ว่าเบียร์จะไปปาร์ตี้กับแก๊งเต้น
ใช่ตอนแรกอ่ะเขาจะ
ก็ไปแล้ว ไปมาแล้วแล้วก็กลับมาแล้วแล้วผมก็ไปรับมาเนี่ย เขาไปกับแก๊งเต้นมาเมื่อกี้ ผมไปรับมา ดูคอนเสิร์ตในโรงหนังเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยพี่
จริงๆพี่ได้ยินเสียงตั้งแต่แรกแล้วนะ แต่พี่ไม่อยาก ถามว่าอยู่กับปื้มหรือเปล่า
หนูก็ไม่ได้ติดหรอกว่าจะต้องบอกพี่อ่ะตอนนั้นหนูก็อยู่ในโรงอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังไม่ได้พร้อมจะคุยขนาดนั้น
นี่ค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อ
คือทางเพจเนี่ยโพสต์คลิปเสียงที่2นี้พร้อมกับแคปชั่นประมาณว่าพบคนสตรอเบอรี่ บอกถ้ารู้สึกว่าผิดจริงกับสิ่งที่ทำลงไปอ่ะแล้วคนที่ถูกทำก็คือเพื่อนที่เชื่อใจอย่างสุดหัวใจว่าจะไม่ไปงะคือเขาก็เป็นภาษาออนไลน์นะคะว่าคือจะไม่เอาแฟนเขาไปทำอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายโกหกทั้งคู่ไหนบอกว่าจะยอมถอยห่างเพื่อปรับความสัมพันธ์แต่กลับจุดๆๆเพื่อกระชับความสัมพันธ์เข้าไปอีกในแชทบอกว่าไม่ไปแต่ผู้ชายก็วิ่งไปรับดูหนังฉ่ำๆเหมือนเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นไม่จุดๆจริงทำไม่ได้นะและแบบนี้ไม่เรียกพลาดเรียกตั้งใจค่ะ ในแชทรับปากเขาว่าจะไม่ไปดู trailer กับผู้ชายแต่ไงผู้ชายไปรับกันไปดูกันกระหนุงกระหนิงกัน2คนล่ะคะแล้วก็บอกว่าสตรอเบอรี่ลูกใหญ่เวอร์จ้า
ท่านผู้ชมเดี๋ยวหลายท่านมาแล้วงงใหญ่เลย คือเรื่องของเรื่องนี้เป็นประเด็นก็อย่างที่ผมบอกไปคือ กรณีนี้เนี่ยคนที่ตกเป็นกระแสข่าวเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ค่ะ
และแน่นอน มันเกิดเรื่องที่ถูกหาตั้งแต่แรกซึ่งมันร้ายแรงซึ่งมันเกินไป ไม่ถึงขนาดไปมีขนาดนั้น แต่มันมีประเด็นก็คือว่า น้องคนนี้ เป็นเพื่อนกับฝ่ายหญิง
ค่ะ
ใช่ไหม
ที่ชื่อว่าพี่แอน
แล้วเขามีแฟนของเขาอยู่
ค่ะ
แล้วฝ่ายหญิงที่แอนเนี่ย วันนั้นหลังจากไปฉลองคริสต์มาส แล้วตื่นขึ้นมาเจอ น้องเบียร์ กับแฟนของตัวเอง แล้วบอกในเวลาต่อมาว่าเหมือนห่างกันแต่ฝั่งชายเนี่ยยังไม่ได้บอกเลิก
ค่ะ
มันก็เลยเกิดคำถามเรื่องคุณธรรมเกิดขึ้นมาประมาณอย่างนั้นใช่ไหม แล้วก็กลายเป็นว่าหลังจากนั้น มันเพิ่มกลับมาเพิ่มแต่ว่าหลังจากนั้นเคลียร์กันขอโทษกันแล้ว
ผ่านทางแชทแล้วตัว
แล้วบอกจะห่างแล้ว
ใช่แล้วตัวคุณเบียร์เองก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีอะไรถึงขนาดที่เป็นข่าวมีกล้องวงจรปิดด้วยคุณเบียร์ยืนยันอย่างนั้น
แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นยังจะไปดูหนังแบบไปดูคอนเสิร์ตในโรงหนัง
เพจนี้เขาก็เลยถามว่าอ้าวแล้วไหนในแชทบอกว่าจะถอยห่างไงเพื่อให้เขาไปปรับความสัมพันธ์กันแต่ทำไมถึงได้จุดๆเพื่อกระชับความสัมพันธ์เข้าไปอีก
นอกเหนือจากนั้นไอ้ที่น้องคุณแอนพูดตอนต้นว่าเห็นว่าก้มลงไป
ค่ะ
แต่ไม่มีอะไรขยายความมากกว่านั้น
ค่ะ
มีคลิปแรกที่น้องไบร์ทเปิดอังเบิร์นพี่ช่วงหลังพี่ไม่ได้ติดแต่ตามเลย คือ ฟังดูอย่างน้อยมีจูบ
เพราะว่าทาง
เพราะถามว่ามีอะไรมากกว่าจูบไหม
ค่ะ
ใช่ไหมเอายังไงต่อย้อนกลับมาเอากลับไปเลยต่อไปเลย
ค่ะ อ่ะทีเนี้ยเรื่องของกล้องอะค่ะในเพจนี้ยังเขียนในช่องแสดงความคิดเห็นด้วยว่ากล้องเบียร์ไม่มาคุณเบียร์บอกว่าในห้องนั้นมันมีวงจรปิดกล้องเบียร์ไม่มาแต่กล้องโรสมาแล้วโรสก็คือหมายถึงตัวเพจเนี่ยค่ะ บอก
เพจต้นเรื่องอ่ะ
เพจต้นเรื่องบอกหลักฐานหนีไม่พ้นที่จะไปเอามาหรอกค่ะแล้วก็เหมือนกับมีการแนบคลิปมันเหมือนกับเป็นคลิปอันเล็กๆย่อยๆอะค่ะทั้งหมด20คลิปคลิปละประมาณ1นาที
แต่เป็นไฟล์
ใช่ซึ่ง
ซึ่งเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่ได้เปิดออกมา
คือถ่ายให้ดูว่ามีไฟล์นะ
ว่ามีวงจรปิดแล้วนะอยู่ในมือเพจนี้
เออ เออ
อ่ะ
นะที่เป็นไฟล์ที่เหมือนถ่ายให้เห็นว่ามีไฟล์วงจรปิดแล้วนะ
ค่ะ
แต่มันยังไม่ได้เปิดว่าแต่ละคลิปเป็นยังไง
ค่ะ
กี่ไฟล์นะ
20 คลิปคลิปละประมาณ1 นาทีทั้งนั้นเลยค่ะเป็นคลิปสั้นนี่แหละ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม
นี่แหละ
แล้วยังไงอีก
นี่อ่ะต่อมามีคลิปเสียงที่3ซึ่งอันเนี้ย
เอ็น้องไบร์ทเมื่อวานนี้เอาเวลาที่ไหนตอนเย็นยังเจออยู่กับพี่เลยนะ
นะ กลัวพี่ยุทธเล่าข่าวนี้ไว้เลยต้อง <laughs> ศึกษานิดนึงค่ะ
อ๋ออ๋อเออเออ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นคลิปเสียงของฝ่ายชายที่คุยกับคนคนหนึ่งคาดว่าเป็นการปรึกษาค่ะ
อืม เออ
ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยเคยพูดประมาณว่า รู้ไหมว่าจริงๆผมอ่ะเคยอยากเลิกกับเขาแล้วก็คืออยากเลิกกับคุณแอนนะแฟนปัจจุบัน
เออ เออ
มันมีจุดพีคระหว่างผมกับแอนอยู่จุดหนึ่ง
อืม
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังวันคริสต์มาสแค่วันเดียว
อืม
ก็เลยยังไม่ได้บอกเลิกเพราะไม่อยากให้คริสต์มาสกับปีใหม่กลายเป็นฝันร้ายของแอน
อ่า
ปลายสายก็เลยบอกว่า แล้วการที่มาทำให้เขาเห็นต่อหน้าแบบนี้มันแรงกว่าการบอกตัดไปเลยว่าเฮ้ยเราเลิกกันเถอะมันแรงกว่ามากนะซึ่งฝ่ายชายก็ยอมรับว่าใช่พี่
เออ
ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะคลิปที่ 3
มีไหมอ่ะ
รู้ไหมว่าผมอะเคยจะเลิกกับมันแล้วเว้ย มันดื้อมากแล้วทีเนี้ย ต่อมามันมีจุดพีคสำหรับผมกับไอแอนอะอยู่จุดหนึ่ง
ไม่เอาพี่ไม่ฟัง
อยู่ในช่วงแบบว่า
เรื่องนี้
แต่มันอยู่ในช่วงคริสต์มาสไงผมจะกำลังจะบอกเลิก แต่ทีเนี้ยบังเอิญ สิ่งเนี้ยมันเกิดหลังวันคริสต์มาสแค่วันเดียวไงผมไม่อยากให้วันคริสต์มาสกับวันปีใหม่เป็นฝันร้ายของแอนไง
แล้วตอนนี้มันเป็นมากกว่าฝันร้ายหรือเปล่าถ้าปื้นจะเล่าอ่ะพี่ก็จะบอกเหมือนกันว่าสำหรับคนคนหนึ่งอ่ะการบอกเลิกให้แม่งจบตัดต่อหน้ากับการต้องมาเห็นอะไรแบบเนี้ย
ใช่
แม่งแรงกว่ามากนะเว้ย
อืมใช่พี่
เออ
นี่ แล้ว
พอคลิปที่3มาใช่ไหมคะ ก็ปรากฏว่าเพจนี้ก็ยังเดินไปต่อ
เพจต้นเรื่องเนี่ยนะโรสเนี่ย
เพจต้นเรื่อง โรสก็ยังเดินหน้าต่อแล้วมันก่อนหน้านี้มันจะมีคุณเบียร์เข้าไปงานร้องเพลงงานหนึ่งใช่ไหมคะ
ที่ไปบอกเรื่องคุณโรสเนี่ยใช่ไหม
ว่าโรสอยู่ไหน โรสอยู่ไหนเคยไปถามเนี่ยค่ะลองดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ
ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยแล้วยังไม่ได้ยิน มอนิเตอร์ ช่วงนี้ก็ เบียร์อีกแล้วนะเบียร์อีกแล้วดราม่าอีกแล้ว ใช่ไหมเบียร์อีกแล้ว เบียร์อีกแล้วแต่ว่า เมื่อไหร่เบียร์ตรงนี้แต่คุณโรสอยู่ไหน คุณโรสอยู่ไหน นะคะ เบียร์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการกุเรื่อง คนอื่นให้ดูแย่กุเรื่องขึ้นมาแล้วก็เอาไปสร้าง engagement ให้เพจตัวเอง มีอะไรอยากบอกคุณโรสไหม น่าภูมิใจอย่างไรไม่รู้ว่าเป็นฮีโร่ยังไงเหมือนกันนะคะก็ ยังไงก็อยู่ไหนคะคุณโรส มา โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมีร้องเพลงด้วยคนไปตีความอย่างนี้นะพี่จำได้นะ
ค่ะ
รู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายแค่เราเข้าใจ ก็เหมือนคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหน
อ้าว แล้วยังไงนะ
ทางฝั่งเจ้าของเพจก็เมื่อกี้คุณเบียร์ถามใช่ไหมเบียร์อยู่นี่โรสอยู่ไหน
อ่า
เพจก็เลยบอกโรสอยู่ตรงนี้แล้วเบียร์อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในโรงหนังไปดูคอนเทนเนอร์หรือเปล่า นี่
นี่ก็กลายเป็นเรื่องซึ่งวันนั้นจริงๆก็โต้ตอบกันดูเดือดเมื่อวานนี้แต่ฝั่งเบียร์เงียบอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ล่าสุดก็ไม่ได้เงียบแล้วนะคะเพราะว่า
ฮะ ไหนต่อเนื่องมายังไงก่อน
คือถ้าไปดูความเคลื่อนไหวอื่นๆหลังจากที่มีคลิปเสียงเกิดขึ้น3คลิปอย่างที่ได้ฟังกันไปอะค่ะ
อืม
ทางฝั่งของคุณเบียร์ตอนแรกก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวคุณแอนก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวคุณฝ่ายชายก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงใดๆ
อืม เออ
มีแต่อัปเดตว่าตอนนี้ฝ่ายชายคือปิด IG เซตเป็น private ไปแล้วค่ะ
แต่เขาเหมือนกับไปแข่งเชฟรายการหนึ่งใช่ไหม
อันนี้แบนไม่แน่ใจอะค่ะ
ฝั่งผู้ชายอ่ะ
ค่ะ
อ้าวแล้วยังไงนะกลับมาตะเกีย
ล่าสุดทีมข่าวลองตรวจสอบทางโซเชียลอะค่ะคุณเบียร์ The Voice เนี่ยไปตอบกลับผู้ใช้ IG ท่านหนึ่งซึ่งยังไม่ชี้ชัดว่าเป็น IG ของเพจที่ออกมาแฉหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นชื่อเดียวกันคือชื่อโรสอะค่ะ
อืม อ่า
ประมาณเบียร์เนี่ยฟาดกลับว่าสิ่งที่เพจนี้พูดว่าแย่งแฟนเนี่ยเป็นการกล่าวหา ก็เขียนว่าแย่งแฟนแล้วก็เครื่องหมายคำถามนี่คุณกล่าวหาแล้วนะใครจะดับเดี๋ยวได้รู้กัน
อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เบียร์ออกมาถูกไหมต้องไป
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกบอกคืองงมากเลยโรสเนี่ยเป็นใครมาพร่ำสอนคนอื่น IG ยังปิด private เลยมีหน้ามาสอนศิลปินดาราเป็นซุปตามาก่อนหรอ ฉันอยู่มา9 ปีแล้วดับไหมล่ะไม่มีปัญญามายืนตรงนี้ด้วยซ้ำเป็น
อืม
FC หรือเปล่าก็ไม่ใช่แล้วเดือดร้อนอะไรงงมากว่าคนอื่นปากดีดูตัวเองหรือยัง
โอ้เบียร์ก็แรงนะ
นี่
แล้วยังไงต่ออีก
เมื่อวานก็เลยเกิดการโต้ตอบกันในโลกออนไลน์ผู้คนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นกันเยอะแยะเลยค่ะ
อืม
อย่างเช่นบอกนอกใจมันก็คือนอกใจนะเรื่องนี้เรื่องของเรื่องมันก็คือนอกใจ มีแต่พวกโลกสวยแหละที่บอกว่าเรื่องมันจะพลิกแล้วมาปกป้องอีกคนแล้วมาด่าอีกคน
เออ มีอีกไหม
หรือบางคนก็บอกว่าจะมีใครบอกอีกไหมว่าการวางตัวกับแฟนเพื่อนมันไม่สำคัญต่อให้ไม่ได้คิดอะไรแต่ถ้ามันมีจุดที่ทำแล้วแฟนของอีกฝ่ายเขาไม่โอเคมันก็ไม่ควรทำมันคือการให้เกียรติกันในขั้นพื้นฐานด้วยซ้ำ
คือ เท่าที่พี่ดูอยู่ห่างๆก็จะรู้สึกว่าไอ้ที่ยังมาที่ตกลงแชทกับแอนน่ะจำได้ไหม
ค่ะ
ที่บอกว่าจะห่างกันน่ะ
หลังจากเกิดเรื่อง
อ๋อพี่ไปโกรธไม่ได้หรอก เบียร์ขอโทษใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็รับปากรับคำกันนี่ว่าจะห่างอ่ะดูขึ้นมาสิ
เนี่ยค่ะ
ให้มองไม่เห็น ไหน
บอกพี่แอนเป็นไงมั่งทำงานไหวไหมสู้ๆนะคะอันนี้ฝั่งคุณเบียร์
เออ เออ
ฝั่งคุณแอนก็บอกว่าเดี๋ยวตามไปตอนเย็นทีเดียวเบียร์ก็บอกอาเช่ค่ะ
อืม
และแอนก็ถามบอกว่าถามหน่อยละก็คือชื่อฝ่ายชายอะค่ะ
เออ
ก็คือแล้ว ฝ่ายชายเนี่ยเขาโอเคหรอที่เบียร์ไม่คุยด้วยเขาไม่งองแงหรอ
อืม
ฝั่งเบียร์ก็บอกเขาไม่กล้างองแงหรอกพี่แอนเขาเองก็คงเกรงใจหนู
อืม
ฝั่งพี่แอนก็บอกว่าแต่เมื่อคืนคงเมาและ เหมือนตอนคุยก็ไม่ได้รู้สึกผิดที่ทำนะ
อืม
ฝั่งคุณเบียร์ก็บอกที่ผ่านมาหนูไม่เคยนอนด้วยกันเลยนะพี่
อืม
มีแต่คุยกันดราม่าชีวิตตามประสา
อืม
พี่แอนก็บอกว่าเข้าใจ แล้วก็แชทหน้าถัดไป
อืม
นี่ค่ะ
คีย์สำคัญที่บอกว่าห่างนี่แหละ
บอกพี่แอนหนูเสียใจ ฝั่งพี่แอนก็บอกพี่กำลังพยายามปรับตัวเข้ากันใหม่ช่วยห่างๆกับเขาเพื่อพี่หน่อยนะแล้วก็ยกมือไหว้คุณเบียร์คุณเบียร์ก็บอกว่าหนูจะไม่ไปยุ่งเลย
เออ
ฝั่งพี่แอนก็บอกกลัวยิ่งคุยแล้วจะยาก
เออ นี่ และสุดท้าย
คุณเบียร์ก็ตอบว่าครับผมหนูขอโทษพี่แอนนะฝั่งพี่แอนก็บอกว่าพี่ไม่โกรธนะพูดจริงๆ
เออ ก็หนูไม่เคยรู้สึกเกลียดอะไรประมาณนี้สักอย่างเหมือนกับเป็นการบ่นตัวเองว่าไปเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็นี่เอาใจพี่ใจช่วย
หนูเอาใจช่วยพี่ๆทั้งคู่นะคะจากนี้หนูควรอยู่ไกลๆแหละดีแล้วอย่างที่พี่แอนบอกแล้วก็บอกเลยพี่ไม่โกรธไม่ได้หรอกคือคุณแอนเขาบอกว่าพี่ก็งงตัวเองเหมือนกันทำไมพี่ไม่โกรธเบียร์
อืม
ประมาณนั้น
อืมอืมอืมอ่ะ แล้วก็บอกนะ
หนูไม่ได้ตั้งใจมาทำอะไรแบบนั้นแต่แรกหรอกพี่แอนแต่หนูคิดว่าเขาก็คงเหงาจริงๆ
อื
ฝั่งพี่แอนก็บอกน่าจะเหงาแหละเพราะพี่ก็ทำงานไม่มีเวลาให้เลย
ม อืม
ฝั่งคุณเบียร์ก็บอกแต่เขาก็ยังทนุถนอมพี่ได้ดีมากๆเลยแหละ ฝั่งคุณแอนก็บอกก็ใช่พี่เลยบอกเขาว่าพี่รู้แล้วว่าพี่รักเขาคือถ้าเป็นคนอื่นพี่คงโกรธไม่ทนแล้วแต่นี่แบบเรารักและเราก็ผิดเลยอยากทำให้มันดีขึ้น
อื นี่
ฝั่งของคุณเบียร์ก็บอก หนูจริงจังนะหนูจุดๆไปจริงๆก็กลับไปเป็นแบบเมื่อก่อนแหละที่หนูไม่ได้ข้อความมันก็หายไป เนี่ยค่ะ
ท่านผู้ชม อ่ะ มันอยู่ตรงที่บอกว่าไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังเหรอ
คลิปเสียงเนี่ยหลังค่ะไอ้แชทอันเนี้ยค่ะ
ที่บอกห่างๆ ไอ ใช่ไอคลิปเสียงมันเกิดขึ้นทีหลัง
คลิปเสียงคือทีหลังสุดเลย
ทั้งที่ไปตกลงเขาแล้วว่าห่างๆแล้วมันเกิดเรื่องด้วยแล้วถูกไหม
ใช่ ค่ะ
ฮะ
มันเป็นหนัง ไปดูในโรงหนัง
ใครก็รู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ดูในโรงหนังไม่รู้เหรอ ฮะ หรือไปดูกันยังไง
ในโรงหนังนะ
หรือคอนเสิร์ตเขาบอกมันเกิดขึ้นเดือนตุลาเกิดก่อนไหม
คอนเสิร์ตอะมีก่อนแต่มันเป็นหนังไงคะที่เขาไปดูกันเขาไปดูในโรงหนัง
ฉายในโรงหนัง
ใช่เขาไปฉายในโรงหนังเดาว่าช่วงนี้แหละที่เขาฉายอยู่ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น ตามดูกันต่อ
ค่ะ
ตามดูไหม มีอะไรอีกเนี่ย หมดแล้วนะ คือเรื่องนี้ทำให้ช่วงปีใหม่หลายคนขอบตาดำมาแล้วนะ และช่วงนั้นก็แห้งๆซะด้วย ข่าวสารนะน้องไบร์ทนึกออกใช่ไหม
นึกออกค่ะ
คนติดตามกันจ้าละวันเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอน